สวัสดีครับคุณผู้ชมช่องเซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่นทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้พบกับแจ๊บแจ๊บอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้แจ๊บแจ๊บจะพาคุณผู้ชมมาชมรถคันด้านหลังของเรานะครับสวยหล่อเลยทีเดียวเชียวนั่นก็คือ Toyota Hilux Revo Z Edition 2.4 Mid นะครับเกียร์ธรรมดานะครับเป็นรถ cab mid เกียร์ธรรมดาสำหรับรถคันนี้เป็นสีขาว Super White II ราคานะครับราคาของคันนี้อยู่ที่ 688,000 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาเก่าและผมขอแจ้งก่อนว่าราคาหลังจากวันที่ 3 สิงหาเป็นต้นไปราคารถรุ่นนี้จะถูกปรับขึ้น 5,000 บาทนะครับสีธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 700,000 บาทนะครับถ้าเป็นสีขาว Super White II แบบนี้ราคาจะอยู่ที่ 693,000 บาทนะครับเป็นราคาใหม่หลังวันที่ 3 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับและสำหรับวันนี้ผมจะพามาชมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันรวมถึงอธิบายออปชันเล็กน้อยและสุดท้ายนะครับคันนี้รถลูกค้าแจ๊บเองนะครับจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับก็เลย รีบมาถ่ายคลิปวันนี้นอกเครื่องแบบนิดนึงต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้ส่งมอบรถวันจันทร์เดี๋ยวผมจะมาสรุปค่างวดรถคันนี้ท้ายคลิปกันพร้อมแล้วไปชมกันเลย เปิดมาแล้วครับสำหรับ Revo 2.4 Z Edition เป็นตัว Mid นะครับตัว Mid ใหม่ในปี 2022 จะได้ไฟหน้าแบบ LED นะครับนี่ครับเดี๋ยวพาชมรอบคันสวยๆหล่อๆแบบนี้ครับสวยๆหล่อๆแบบนี้รถคันนี้เป็นเกรด Mid นะครับผมใส่ชุดแต่ง Z Edition แบบเต็มลำนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับไฟหน้าเกรด Mid ใหม่ Mid เตี้ยนะครับจะได้เป็นไฟหน้า bi-beam LED ปรับระดับสูงต่ำนะครับได้แล้วก็เป็นเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับสวยๆงามๆแบบนี้ถัดลงมาด้านล่างครับเกรด Mid ตัว cab หรือตัว4ประตูจะไม่ได้ไฟตัดหมอกหน้านะครับแต่เคสนี้ลูกค้าแจ๊บอยากได้ครับแจ๊บเลยจัดให้ครับผมเคสนี้ลูกค้าแจ๊บไม่เน้นเป็นส่วนลดนะครับเน้นเป็นของแต่งนะครับก็เลยจัดชุดแต่งเต็มลำแบบนี้ครับมาพร้อมกับชุดสเกิร์ต FORTENZA แบบนี้ครับสวยๆงามๆเลยนี่ครับจัดไปเลยจัดไปเลยนะครับ มาพร้อมกับครอบกระจังหน้าแบบ Revo นะครับสัญลักษณ์ Toyota Revo สวยๆงามแบบนี้ครับของเดิมจะเป็นโครเมียมทั้งชิ้นครับของใหม่ก็ตัดเป็นสีดำด้านเข้าไปเพิ่มอารมณ์ดูดุดันนะครับมาพร้อมกับ ซุ้มล้อด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นรถโป่งใหญ่อยู่แล้วนะครับเป็นตัวเตี้ย wide body นะครับเป็นโป่งใหญ่ล้อไม่ล้นซุ้มอนาคตลูกค้าผมน่าจะไปแต่งแม็กเพิ่มนะครับผมแต่แม็กเดิมก็สวยลงตัวอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใส่แม็กใหม่จะดูดียิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อตัวนี้เนาะชุดแต่ง FORTENZA แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ FORTENZA ZX ตัวนี้นะครับสวยๆงามๆแบบนี้ แล้วก็นี่ครับสติกเกอร์คู่คาดคู่ของ FORTENZA นะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟังว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรบ้างเนาะรายการแรกชุดแต่งรอบคัน FORTENZA แล้วก็ไฟตัดหมอกถัดมาครับด้านข้างครับ กระจกมองข้างแบบโครเมียมนะครับปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ในตัวนะครับนี่ลูกค้าคันนี้จัดคิ้วไปนะครับคิ้ว Revo สวยๆงามๆแบบนี้ครับนี่คิ้วจรดบานแคปด้านหลังนะครับรายการถัดมาครับลูกค้าผมจัดไปเลยครับกับ เบ้ามือจับแท้ Toyota นะครับแบบ สีดำนะครับตัดขอบด้วยโครเมียมมือจับเดิมเกรด Mid จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้สวยๆงามๆแบบนี้ครับสวยงามมาก จัดไปเลยเดี๋ยวให้ดู ทรงรถก่อนดีกว่านี่ครับเป็นรถแคปเตี้ย แคปเตี้ยผมว่าสวยแล้วตัวนี้ยิ่งสีขาวยิ่งสวยนะครับใส่กับชุดแต่ง FORTENZA แบบนี้นะครับ นี่ครับ จรดท้ายครับเดี๋ยวพาชมครับผม ตรงนี้จรดช่องแคปตรงนี้นะครับเป็นชุดแต่งเข้ารูปนะครับFORTENZA นะครับแล้วก็ล้อหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับเป็นแม็ก5รูผมว่าตัวนี้ถ้าไปใส่แม็กจะสวยยิ่งขึ้นนะครับได้คิ้วล้อหลังด้วยนะครับจัดไป สำหรับไฟท้ายนี่นะครับใส่มองมุมนี้สวยมากไฟท้ายเป็น LED Light Guiding นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกและไฟถอยแบบ LED ไฟเลี้ยวตัวนี้ผมแนะนำให้ไปใส่เป็น LED จะสวยงามยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดู องค์รวมข้างนอกก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยซูมเข้าไปดูข้างในนี่ครับ สวยๆงามๆแบบนี้ครับ ชุดแต่ง FORTENZA ใส่กับ Z Edition นะครับแล้วก็นี่ครับลูกค้าผมอยากได้นะครับลูกค้าปลื้มมาก แถบสีส้มตรงนี้ครับแถบตกแต่งอันนี้เป็นแถบตกแต่งแท้ Toyota นะครับเป็นคาดกลางนะครับผมเดี๋ยวมองด้านหลังตรงดีกว่า นี่ครับสวยๆงามๆแบบนี้ครับ ตัวเตี้ยนะครับจะเป็นตัว Mid จะได้มือเปิดแบบโครเมียมแต่ว่าคันนี้ลูกค้าผมจัดเต็มครับอยากได้กล้องมองหลังผมจัดให้เป็นพิเศษนะครับของแถมพิเศษเป็นกล้องมองภาพด้านหลังในรุ่นเตี้ยนะครับจัดไปเลยนะครับแล้วก็เป็น สติกเกอร์คาดมาจากด้านหน้านะครับแล้วก็ไม่ลืมครับซื้อรถกับเซลล์แจ๊บแถมนี่นะครับเราเปิดใช้งานบ่อยๆนะครับนี่ครับ ระบบผ่อนแรงฝาท้ายนะครับผมเป็นสปริงตรงนี้ เราไม่ใช้โช้คนะครับจะใช้โช้คอนาคตเราเปิดปิดบ่อยตรงนี้มันอาจจะพังง่ายนะครับ Toyota เน้นเป็นสปริงนะครับเป็นชุดแต่งแท้ Toyota นี่ครับเบานะครับเบาวิวครับเนี่ยกระดกได้เลยนะครับมือเดียวได้โอเค สวยๆงามๆแบบนี้เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับฝั่ง ผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับชุดสเกิร์ตเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราพาไปชมด้านในกันครับแล้วก็จะมาสรุปหน้ารถกันนะครับ ต่อไปเรามาชมภายในรถกันนะครับก็จะเป็นเกรด Mid นะครับวัสดุก็จะดีขึ้นมากว่าเกรด Entry นะครับก็จะเป็นตกแต่งสีเงินเข้มเมทัลลิก สีโครเมียมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black เนาะกระจกปรับไฟฟ้าออโต้ ออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็วัสดุบุผ้านะครับข้างล่างก็จะเป็นลำโพงตัวนี้นะครับเกรด Mid ตามเหมือนที่ผมได้เคยรีวิวไปแล้วเมื่อคันที่แล้วนะครับก็จะเป็นลำโพง4ตำแหน่งนะครับในเกรด Mid ตัวนี้จะเป็นดอกลำโพงแท้เนาะเป็นดอกลำโพงแท้แล้วก็จัดไปครับเบาะแคปให้ลูกค้านะครับเบาะแคปจัดไปเลยสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ เอาไว้นั่งก็ได้ขนของก็ดีนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นรถนิดนึงอึ๊บ และคันนี้นะครับก็จะเป็น แผงควบคุมต่างๆนะครับนี่ครับระบบปรับระดับไฟหน้าถ้าเป็นตัวเตี้ยจะเป็นลูกกลิ้งนะครับปรับไฟหน้านะครับแต่ถ้าเป็นตัวสูงจะเป็นปรับสูงต่ำอัตโนมัติอันนี้เป็นลูกกลิ้งนะครับ ปรับมือเอานะครับผม ขึ้นมาด้านบนครับ เข้ามาภายในครับเกรด Mid จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับตามที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมเป็นภายในหุ้มหนังตกแต่งสีเงินเข้มเมทัลลิกมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยควบคุมหน้าจอนะครับสำหรับหน้าจอก็ได้เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับสามารถสะท้อนแผนที่จากโทรศัพท์ขึ้นจอเป็น map Google นำทางได้เลยนะครับแอร์ระบบอัตโนมือครับปรับด้วยมือ 4 รูปแบบ4 ระดับ 5 รูปแบบนะครับเกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเกรด Mid เกียร์ออโต้ก็มีนะครับแต่ลูกค้าคันนี้อยากสับเองนะครับลูกค้าสายมันนะครับอยากสับเองเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับหัวเกียร์หุ้มหนังตกแต่งโครเมียมเนาะฐานเกียร์เป็นสีเงินเข้มเมทัลลิกนะครับแล้วก็ตัวเตี้ยจะมีตัวเตี้ยเกรด Mid จะมีเกียร์ธรรมดาจะมีEco Mode และ Power Mode นะครับโหมดการขับขี่ แล้วก็เบรกมือตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มผ้านะครับในเกรด Mid ถ้าเป็น NT ก็จะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับและเกรด Mid เตี้ยก็จะได้เป็น cool box ด้วยเช่นกันนะครับเป็นกล่อง cool box แช่น้ำอัดลมแช่อะไรได้ต่างๆแล้วก็นี่ครับลูกค้าผมจัดไปคันนี้ครับกล้องบันทึกภาพด้านหน้านะครับตัวนี้กล้องบันทึกภาพด้านหน้ามองเห็นไหมเอ่ย นี่ครับตัวใหม่จะเป็น Wi-Fi แล้วนะครับถ้าเป็นกล้องบันทึกภาพด้านหน้าตัวใหม่ของ Toyota หลังจากเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจะเป็นแบบ Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงเนาะ โอเคแล้วเบื้องต้นประมาณนี้เพราะว่าตัวรถรุ่นนี้ผมเคย present ไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวผมเราไปชมสรุปค่างวดหน้าคลิปกันดีกว่านะครับ ครับก็เดินทางมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะครับสำหรับท้ายคลิปผมจะมาสรุปว่ารถคันนี้ใช้เงินรับรถเท่าไหร่นะครับเคสนี้ลูกค้าผมดาวโดยใช้เงินรับรถที่ 200,000 บาทครับคุณแม่เขาตั้งงบมาให้แม่ใช้เงินรับรถ 200,000 บาทไม่จะได้ค่างวดเท่าไหร่จัดไปเลยครับคุณแม่เคสนี้ผ่อน60 งวดนะครับค่างวดอยู่ที่ 8,600 บาทนะครับใช้เงินรับรถ 200,000 บาทได้ชุดแต่งตามนี้ทั้งหมดเลยลูกค้าไม่เน้นส่วนลดนะครับเคสนี้เน้นเป็นของแต่งของแถมนะครับผมหรือว่าถ้าดาวถ้าใช้เงินรับรถ 200,000 เท่ากันอาจจะอยากผ่อนนานหน่อยเก็บเงินไว้ใช้นะครับค่างวดอยู่ที่ 6,600 กว่าบาทนะครับเคสนี้ค่างวดของคุณแม่ 8,600 นะครับผม สำหรับดาวสูงเนาะใช้เงินรับรถ ที่ 200,000 แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอาจจะบอกว่าฉันอยากจะเก็บเงิน ไว้ต่อธุรกิจนะครับผมใช้เงินรับรถน้อยลงหน่อยได้ไหมนี่ครับผมลองคำนวณให้ดูคร่าวๆนะครับจากราคารถรุ่นใหม่นะครับสีขาว Super White II ราคา 693,000 บาทนะครับราคาปรับจำไม่ค่อยแม่นราคาสีขาว 693,000 บาทถ้าเป็นสีเมทัลลิกราคา 700,000 บาทถ้วนนะครับสำหรับเกรด Mid เกียร์ธรรมดาคันนี้ถ้าเกิดว่าคำนวณจากสีขาวลูกค้าดาวที่ 20% ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับดาว 20% ค่างวดอยู่ที่ 8,000 ต้นๆนะครับใช้เงินรับรถ 16,000 กว่าบาทนะครับได้รถตัว Mid แต่งแบบนี้เต็มลำไปเลยใช้เงินรถ 16,000 กว่าบาทนะครับค่างวด 8,000 ต้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับอยากให้แจ๊บคำนวณค่างวดให้หรืออาจจะอยากดาวต่ำกว่านี้หรือดาวสูงกว่านี้ทักหาแจ๊บได้เลยนะครับที่เบอร์ ทั้งแชททั้งโทรนะครับที่เบอร์ 0623833632 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและแอดไลน์นะครับสามารถติดต่อแจ๊บได้เลยครับเดี๋ยวแจ๊บจะคำนวณค่างวดให้นะครับและสุดท้ายนี้นะครับฝากติดตามช่องทางการติดต่อกับหาแจ๊บนะครับทางช่องเซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่นนะครับช่อง YouTube เซลล์แจ๊บโตโยต้าขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับผมฝากกันอีกครั้งนะครับ 0623833632 นะครับเซลล์น้องแจ๊บแจ๊บยินดีให้บริการครับณบริษัทโตโยต้าขอนแก่นแห่งนี้สำหรับวันนี้ต้องรีบขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนจะรีบไปตัดคลิปเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ